ลมยังหนาว อาตมาก็เห็นอย่างหนึ่งว่า นี่มนุษย์เรา บางทีก็พยายามต่อสู้นะ เพื่อที่จะเอาชนะต่อธรรมชาติ หนาวมากก็ต้องหาอะไรมามุงบัง เพื่อความอบอุ่น ก็เพื่อรักษาร่างกายของเรานะ ให้มันมีความอุดมมีความสมบูรณ์อยู่ภายใน อากาศอย่างนี้ แพ้เชื้อโรคง่ายได้ กลัวไหมช่วงนี้โรคภัยกำลังระบาด ก็ไม่ประมาทนะ ไม่ประมาท โรคชนิดนี้ เกิดขึ้นได้ แบบเราไม่รู้ตัว บางทีเราไปสัมผัสอยู่กับผู้คนมากๆอาจจะติดมาได้ง่าย แล้วก็แพร่เร็วนะ เห็นไหมช่วงนี้ โรคภัยทั้งหลาย สมัยนี้ โลกเรา เป็นไปอยู่โดยยาก ทำมาหากินก็ลำบาก ค่าใช้จ่าย หาอยู่หากิน ลำบากไหม นะ เหนื่อย ท้อไหม ท้อไหมไม่ท้อ สู้นะ ก็ต้องสู้กันไปทุกคน ก็ต้องทำหน้าที่นะ คนเป็นก็ต้องสู้ต่อไป เมื่อส่วนคนตาย ก็ใช่ว่าจะสบายนะ คนตายนี่ไม่ได้สบายทุกคน คนที่ตายแล้วนะ เพราะว่าตายแต่ร่างกายแต่จิตใจยังไม่ได้ตาย อืม อืม แล้วเมื่อกี้ ก็มีความชื่นใจและก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคน ที่ได้ตั้งใจ นำอาหารข้าวปลามาถวายในวันนี้ วันนี้อาตมาก็จะให้ธรรมะ แบบสั้นๆในการปฏิบัติ ง่ายๆเข้าใจง่ายไม่ยาก แต่ต้องนำไปปฏิบัตินะ สัญญาไหม อืมสัญญา นั่งตามสบายของเรา พยายามนั่งหลังให้ตรงๆ เห็นพระพุทธเจ้าไหม องค์พระพุทธรูป ท่านนั่งสง่างาม มองดูแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส กราบทีไร ใจเราก็ปลื้มปิติในธรรม นั่งให้เป็นตรงๆ หลับตาก็ได้ ลืมตาก็ได้ นะ เป็นวันสบายของเรานะ เคยถามตนเองไหมว่า ชีวิตของคนเรา ที่สุดแล้ว คืออะไร ที่เราเกิดมา จนถึงปานเนี่ย เราได้คำตอบแล้วหรือยังว่าชีวิต ของเราที่สุดแล้ว เราต้องการอะไร ต้องความสุขความสบายใช่ไหม แล้วทุกวันนี้ เราสุขสบาย จริงแท้ได้หรือยัง สุขสุขหายหายทุกทุกหายหายใช่ไหม เดี๋ยวสบายบ้างไม่สบายบ้าง คนที่สบายที่สุดเนี่ย ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช่ไหม พระองค์ เป็นบุคคลที่สบายที่สุดในโลก เพราะอะไร ก็เพราะพระองค์ ไม่มีเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ คือกิเลสโยม โยมมีกิเลสไหมตอนนี้ มี กิเลสเนี่ย เป็นเครื่องเศร้าหมองนะ ใจเราที่ไม่ผ่องใส เพราะมีกิเลสบดบัง ทำให้ใจเราต้องเศร้าหมอง เมื่อใจเราเศร้าหมอง เราจะสุขสบายได้ไหม ก็ไม่ได้ เป็นความทุกข์ แทนความสุข เป็นความไม่สบายใจ แทนความสบายใจ ความคับแค้นใจ ความรำพึงรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ พระพุทธองค์ตรัสว่า นี่แหละ เป็นทุกข์ เริ่มจะเห็นอย่างว่าที่เราไม่สบายใจ เพราะว่า เราทุกคน ยังมีเครื่องสมองของใจอยู่ แล้วทีนี้จะทำอย่างไรดี เครื่องสมองของใจเราแต่ละคน บางคนก็มีมาก บางคนก็มีปานกลาง บางคนก็มีน้อย บางคนไม่มีเลย มีไม่เท่ากันใช่ไหมนี่แหละคือเป้าหมายในชีวิตของเราที่สุดแล้วเราเกิดมา ก็เพื่อ ชำระเครื่องสมอง ให้ออกไปจากใจให้ได้มากที่สุดมากน้อย ขึ้นอยู่ที่ตัวเราแล้วนะ โยม โยมทำได้ ปฏิบัติได้มาก โยมก็สละออกได้มาก โยมทำน้อย โยมปฏิบัติน้อย ไม่ได้สละน้อยนะ แต่กลับยิ่งพอกพูน มากขึ้นมากขึ้น เวลา คนรัก สามีภรรยา พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องเรา ได้พลัดพรากจากเราไป เราทุกข์ไหม ทุกข์มาก ทุกข์เกิดขึ้นที่ใจใช่ไหม ใจเราเป็นทุกข์ เพราะเรารับรู้ เรายึดมั่นใช่ไหม ว่านี่ คือพ่อคือแม่ คือพี่คนน้อง คือลูกของเรา อืม แต่ว่าเรายังไม่เห็นตามความเป็นจริงในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม ถ้าเราจะทำอย่างไรดี จะให้เราเห็นตามความเป็นจริง ร่างกายเราประกอบไปด้วยธาตุดิน น้ำลมไฟ ก่อตัวประชุมขึ้นมา ตั้งแต่ตัวน้อยๆที่อยู่ในท้องของ แม่ เป็นก้อนเลือด แตกออกมาเป็นปุ่ม มีหัวมีแขนมีขา เมื่อครบเวลาเก้าเดือนหรือสิบเดือนก็คลอดออกมา จึงเรียกว่าคน หรือมนุษย์ ใช่ไหมตอนที่อยู่ในท้องนี่ยังไม่เป็นคนใช่ไหม แล้วเป็นอะไร มีทั้งเลือดทั้งหนอง ที่คุกอยู่ในท้อง ในไส้ ยังไม่เป็นคน แต่พอคลอดออกมานี่เราเรียกว่าคน อืมเป็นคนขึ้นมา เป็นมนุษย์ชื่อว่าประเสริฐขึ้นมา เห็นคนไหม เราเห็นตามความเป็นจริงอันนี้ก็คน อันนี้คุณยายคุณย่า เห็นตามความเป็นจริง แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณย่าคุณยาย เป็นแค่ชื่อใช่ไหม เป็นที่ชื่อเรียก สรรพนามนามสมมติ เฉยๆเนี่ยใจเราพอมีความพอกพูนในความเห็นผิด มากขึ้นมากขึ้น เห็นผิดอยู่อย่างนี้เรื่อยไปใจก็ยิ่งเกาะยึดเหนี่ยว ยึดถืออยู่ในอารมณ์นั้นๆ พออารมณ์นั้นบุคคลนั้นวัตถุสิ่งนั้น ต้องเปลี่ยนแปลงไป ตามเหตุตามปัจจัย ใจเราก็ต้องพลอยเปลี่ยนไปด้วย พอเกิดขึ้นมา เป็นคนขึ้นมา ได้พ่อแม่ก็ตั้งชื่อว่าชื่อนั้นชื่อนี้ มีนามสกุลมีวงศ์ตระกูล โตขึ้นมาก็เรียนหนังสือ เรียนจบก็ทำงาน ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวชีวิตก็แต่งงาน แล้วก็เกษียณอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ที่สุดแล้ว พวกเราก็ต้องรอความตายกันทุกคน แล้วระยะเวลาที่เหลืออยู่ ที่ผ่านมาทั้งชีวิต เหนื่อยทั้งชีวิต ทำมาหากินทั้งชีวิต ดิ้นรนขวนขวายทั้งชีวิต และอันไหนเป็นแก่นสารต่อชีวิตของเราล่ะ เคยถามตัวเองไหม อืม อืม ชีวิตของเราแก่นสารอยู่ตรงไหน อืม ฉะนั้น การที่เราได้มาฟังธรรมในวันนี้ เราก็เห็นแล้วว่าเครื่องสมอง เป็นตัวทำให้เรามีความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจอยู่ เราต้องนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสไว้ว่าการอบรมจิต การรู้เท่าทันจิต จะช่วยคลายความยึดมั่น ปลดเปลื้องพันธนาการเครื่องความสงบภายในใจเราได้ วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาก่อนไว้ถ้ามีโอกาส อาตมาจะได้แนะนำ ในวิธี ที่การรับรู้ของจิตใจของคนเรา เคยเป็นไหมบางที รับรู้แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจ รับรู้ทีไร ใจเรามีความกังวลกวาย มีความทุกข์อยู่เสมอ เป็นเพราะอะไร รู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร จิตใจที่ไม่มีกำลังของสติ จะเป็นจิตใจที่รั่ว จิตใจดวงนี้ เรียกว่าไม่มีหลักของฐาน พยายามดูความรู้สึก ว่าแต่ละวันแต่ละวัน เราคิดอะไรบ้าง จิตใจนี้เป็นไปด้วยกุศลหรือเปล่า เป็นไปด้วยนักธรรมหรือเปล่า พระพุทธองค์ ให้เราชำระใจดวงนี้ให้ผ่องใส ให้ขาวสะอาดปราศจากมลทิน จากนั้นการที่เราได้ฝึกใจ มองเห็นใจตนเอง เราย่อมชำระสิ่งนี้ได้ถูกต้อง เพราะถ้าเราเห็นใจตนเอง เราก็จะเห็นรูรั่วของใจของเรา ใจที่รั่ว คือใจที่ไม่มีกำลังของสติ ไม่มีกำลังของปัญญา จึงเป็นใจที่ ไม่สมควรแก่การงาน ฉะนั้น โยมมาปฏิบัติธรรม ก็ขอให้ใส่ใจมองดูใจตนเอง ว่าใจตรงนี้ มีอะไรที่ผูกพันอยู่หรือไม่ ใจดวงนี้ยังยึดมั่นต่อสิ่งใด ใจดวงนี้ เขารู้จักคำว่าปล่อยวางแล้วหรือยัง ถ้ายัง แล้วก็ต้องมาดำเนินแก้ไข ปิดรูรั่วของใจ ไม่ให้ใจมันรั่ว ไม่ให้ใจมันซึม จึงจะเป็นใจที่สมบูรณ์ได้ การรับรู้ของใจ ไม่ว่าจะเป็นทางตา เมื่อเห็น หูเมื่อได้ยินเสียง จมูกเมื่อได้กลิ่น ลิ้นเมื่อได้ลิ้มรส กายเมื่อได้สัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ประมวลลงมาที่ใจของเรา คือจิตดวงนี้ จิตดวงนี้ เป็นใหญ่ เราทุกคน มีใจเป็นใหญ่กันทั้งนั้น จะคิดจะทำการงานใด ก็ต้องอาศัยใจดวงนี้ เป็นผู้บงการ เมื่อใจเรา มีการอบรม บ่มเพาะด้วยสติปัญญา ใจ ก็รู้สึกว่า จะไม่ค่อยหนักเหมือนแต่ก่อน ใจก็จะมีความเบาใจก็จะมีความสมควรแก่การงาน เหมาะสมที่จะใช้ในการทำกิจกรรมงานต่างๆ จะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ถ้าใจเราดี งานที่หนัก เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหา กลับทำงานนี้ด้วยความละเอียด ความรอบคอบ ฉะนั้นการที่เราเห็นใจ ก็เรียกว่าเป็นการเห็นธรรม เพราะใจตรงนี้ เป็นต้นเหตุ ของความอยาก เป็นต้นเหตุของความทุกข์ ถ้าดับก็ต้องดับที่ใจ ดับใจได้ก็พ้นทุกข์ ฉะนั้นการที่เราเข้าไปดับใจ ทุกครั้งทุกๆอารมณ์ เราก็ต้องพึงสังวรสำรวมว่า ในเมื่อเราตาเราเห็น หูเราได้ยินจมูกเราได้กลิ่น ลิ้นเราลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัส การที่เราพึงสังวร สำรวมใจอยู่ในนิด จะทำให้เราใจเนี่ยอยู่ด้วยความเป็นกลาง ไม่ยินดีเกินไป ไม่ยินร้าย เกินไป รับรู้และผ่านเฉยๆมีแล้วก็ผ่าน เห็นแล้วก็ผ่าน ได้ยินแล้วก็ผ่าน ได้กลิ่นแล้วก็ผ่าน ได้ลิ้มรสแล้วก็ผ่าน ได้สัมผัสแล้วก็ผ่าน ฉะนั้นโยม เข้ามา ดูใจตนเอง ว่าใจตนเอง ตรงกันนี้ปัจจุบันนี้ ใจของเรา ผ่านหรือเก็บมันไว้ รับรู้และหน่วงไว้ ยึดถือไว้ เก็บไว้หรือเปล่า หรือรับรู้เพียงแค่ผ่านเท่านั้น การที่เราเห็นใจ ก็จะทำให้ใจดวงนี้ เกิดความสมบูรณ์ เป็นความมงคล เป็นความดับทุกข์ได้แก่ตัวเราเอง คนเราที่มีปัญหาทุกข์มากที่สุด ก็คือทุกข์ที่ใจ ดับทุกข์ที่ใจไม่ได้ ดับอารมณ์ที่ใจไม่เป็น ความเป็นตัวตน ก็ก่อเกิดขึ้นที่ใจ เมื่อใจเป็นตัวตน กายวาจาก็เป็นตัวตนขึ้นมา เมื่อกายวาจาจะเป็นตัวตนขึ้นมา อารมณ์ทั้งหลายที่เรารับรู้ ก็เป็นตัวตนขึ้นมา ส่วนการที่เราเข้าไปดับ ตัวตน ก็คือดับ อารมณ์ให้เป็น อารมณ์ทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกอย่างผ่านแล้วก็ผ่านไป เมื่อตายังดี ก็ต้องย่อมได้เห็น หูยังดีก็ต้องได้ยินเสียง จมูกยังดีก็ย่อมได้กลิ่น ลิ้นยังดีก็ต้องยังได้ยินลิ้มรสอยู่เสมอ ร่างกายของเรายังอุดม สมบูรณ์ไม่บกพร่องแต่ประการใด การที่อารมณ์ผ่านเข้ามาก็เป็นเรื่องปกติ เมื่อตากระทบกับรูป ใจดวงนี้ก็ยึดขึ้นมา ว่ารูปนี้ เป็นสิ่งที่น่ายินดี เป็นสิ่งที่น่ารัก เมื่อตากระทบรูปอีก รูปบางอย่างก็ไม่น่าชื่นชม รูปบางอย่างก็น่าเกลียด น่าชัง ไม่น่ารัก ฉะนั้นใจเราเหมือนว่า อยู่ตรงกลาง การที่เราสติไม่มีกำลังใจเราก็ต้องเป็น ยึดถือความเห็นผิด ใจที่ตั้งแบบผิด ก็ย่อมเกิดเป็นตัวตนขึ้นมา ดังนั้น การอบรมจิต เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อ แจ้งซึ่งมรรคผล เราหลับตา แต่เราเห็นจิต เอาจิต หรือใจเนี่ย เอามาอยู่ กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ไม่ให้จิตนี้ออกไปพลุกพล่าน หรือซ่านไปที่อื่น ให้จิตจดจ่อ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ภายในร่างกายของเรา จะตั้งไว้ที่ลมหายใจ ก็ไม่ผิด จะบริกรรม ก็ได้ ให้ใจตรงนี้มีสมาธิเป็นฐาน เมื่อใจมีฐานของสมาธิใจนี้ ย่อมเห็นต่อความเป็นจริง สติจะเข้ามาควบคุมใจ ให้ใจดวงนี้ รู้เท่าทันต่อความเป็นจริง ใจนี้จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปในอดีตหรืออนาคต เมื่อใจเราอยู่กับปัจจุบัน ใจเราเป็นผู้ประเสริฐทันที เขาเรียกว่าเป็นใจ ที่ตื่น ที่รู้ รู้สึกเท่าทัน ต่อความเป็นจริงต่ออารมณ์ทั้งปวง ฉะนั้น โยมที่ภาวนา ไม่ต้องตั้งความคาดหวัง ว่าใจเราจะต้องดีเสมอไป เราเพียง ทำหน้าที่คือให้ใจตัวของเรา ได้อยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจเราอยู่กับปัจจุบัน ทุกข์ก็เกิดที่ใจไม่ได้ ลองสังเกตดูนะโยม ใจของคนเราที่ทุกข์เนี่ย ทุกข์เรื่องในอดีตใช่ไหม ทุกข์กับเรื่องอนาคตเท่านั้น เพราะใจดวงนี้ไม่เคยได้อยู่กับปัจจุบัน ใจเขาจึงต้องเป็นทุกข์ เพราะว่า ใจไม่รู้เท่าทันต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นภายใน ฉะนั้นโยมนั่งไป เมื่อเหนื่อยก็เปลี่ยนมา เป็นยืนบ้าง ยืนเดิน นั่ง นอน ปรับอิริยาบถให้มันสม่ำเสมอ ไม่ทรมานตนเองจนเกินไป ปรับร่างกายให้มันพอดี ทำร่างกายให้มันสบาย ใจจะได้สบายตาม